สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้อ้อยหรือว่าริต้าสตาร์คอนเน็กนะคะกับอาจารย์พิมพ์พรสวรรค์เรากลับมาพบกันเหมือนเดิมในรายการนั่งคุยยิปซีที่สถานีโหราศาสตร์ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
วันนี้จะเป็นการทำนายโชคชะตาราศีโดยไพ่ยิปซีสำหรับผู้ที่เกิดในลัคนาราศี
เมถุน
หรือว่าผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มิถุนายนจนถึง 14 กรกฎาคมค่ะ
ค่ะ
จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณบ้างริต้าจะเป็นตัวแทนจับไพ่ให้นะคะ
น้องเมย์
ตัวตนคุณจะเป็นอย่างไรการงานการเงินความรักและบทสรุปโดยรวมจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ
ค่ะ น้องเมย์
ตัวตนเป็นอย่างไรขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะคะขอบคุณค่ะ
เอาใจช่วยมากๆเลยตอนนี้ คือต้องบอกว่าเมย์เนี่ยนะ
ค่ะ
จังหวะชีวิตเมย์เนี่ยพอเดือนนี้เนี่ยเดือนลาภะลาผล ลาภะชื่อก็บอกอยู่แล้วอะไรพระพะเนี่ยคือดีงามมากเพราะฉะนั้นเดือนนี้เหมือนมีจังหวะโชคลาภดีๆเด่นๆมากแล้วก็มีในเรื่องของอะไรการเงินการทองหรือจะเป็นในเรื่องของหน้าที่การงานหรืออะไรที่เข้ามาแบบไม่ได้คาดคิดไม่ได้คาดฝัน
ค่ะ ค่ะ อืม
เขาเรียกว่าเข็มขัดสั้นขึ้นมาทันทีเลยใช่จังหวะดาวพฤหัสบดีเนี่ยมาเข้าลาภะแล้วเป็นราชาโชคแล้วอยู่ยาวเป็น1ปีเนี่ยนะมันจะต้องมีสิ่งดีๆและพระฤหัสบดีเขาเป็นอะไรแว่นขยายด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยนะดาวแห่งความเขาเรียกว่าขยับขยายความมั่นคงคือมาเต็มเลยจังหวะดีมาก
คาดไม่ถึง อืม อ่า
Wheel of Fortune ค่ะ
เออเออ
ที่พูดมาทั้งหมดวงล้อเนี่ยได้หมุนแล้วชะตาชีวิตเปลี่ยนแล้วตอนนี้
ค่ะ เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนไปในทางที่ดีแล้วค่ะ
ใช่สวยงามแล้วมาเป็นราชินีถ้วย
ค่ะ
แล้วตัวคุณเองก็เปลี่ยนแล้วด้วยอย่างที่คลิปที่แล้วบอกเลยเดือนที่แล้วแหมบางคนเนี่ยเปลี่ยนนะเปลี่ยนลุคการแต่งตัวเปลี่ยนสไตล์เปลี่ยนทรงผมเปลี่ยนอะไรคือเปลี่ยนให้มีชีวิตชีวาสดใสมากๆตอนนี้คือต้องบอกอย่างนี้ว่าเมย์เหมือนจังหวะเขาอะดีขึ้นหน้าตาเขาก็มีออร่าเต็มที่เลยแสงเนี่ยส่องสว่างไบรท์มากเลยสวยขึ้นผิดหูผิดตาหล่อขึ้นมากๆเราต้องชมอย่างนี้เลยแต่หลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่เปลี่ยนเนี่ยนะอาจจะเป็นภายนอกแต่ภายในจิตใจตอนนี้ยังรู้สึก
ค่ะ ค่ะ อ่า
ยังไม่ค่อยมั่นใจยังไม่ค่อยเชื่อใจยังรู้สึกก็เขาเรียกว่ากระอักกระอ่วน
คืออยากเปลี่ยนแต่ยังไม่รู้ว่าจะไปถูกทางหรือเปล่าจะไปทางไหนดีใช่ทางนี้ที่เรามานี่ถูกต้องแน่นอนหรือเปล่า
เดือนนี้จะมาย้ำเลยว่าจากนี้เป็นต้นไปนะอยากให้คุณน่ะมีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้นอยากให้คุณรู้สึกว่าจากนี้เป็นต้นไปต้องเชื่อใจตัวเองเชื่อสมองตัวเอง
มั่นใจตัวเอง
เชื่อความคิดตัวเองเชื่ออะไรในสิ่งที่แวบแรกของตัวเองลางสังหรณ์ของตัวเองเป็นยังไงให้ตัดสินใจแบบนั้นเลยนะมาดูการงานเลยค่ะว่าเป็นยังไง
อืม การงานเป็นอย่างไรขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะคะขอบคุณค่ะ
การงานคุณเป็น Temperance ค่ะ
โอเคค่ะ
อยากทำอะไรก็ทำเลยค่ะคือ Temperance บอกเลยนะเป็นไพ่ที่สวยมากแต่ต้องมีการขยับเขยื้อนอยู่แบบเดิมไม่ได้นะ
ต้องเปลี่ยนแปลง
ใช่แล้วนี่ก็คือ4ดาบค่ะไพ่เตือนว่าถ้าคุณหยุดเป็นเป้านิ่งคุณจะโดนโจมตีชนิดที่ว่าแบบเขาเรียกว่าฝังถึงรากเลยแหละเพราะอะไร
โอเคค่ะ
ดาวอังคารตอนนี้ทับลัคนาอยู่คุณเป็นดาวพุธอังคารทับปุ๊บแน่นอนอังคารเป็นดาวอริมีจังหวะมีอุปสรรคมีนู่นมีนี่มีนั่นไม่ใช่ศัตรูหมู่มารเลยนะแต่เขาเรียกว่าเป็นอุปสรรคเล็กๆน้อยๆเป็นอะไรที่แบบจังหวะเหมือนมีคนน่ะเขามาแบบเหมือนกับว่าทิ่มแทงนิดนึงให้คุณรู้สึกว่าเจ็บๆแสบๆคันๆนิดนึงแต่ถ้าคุณรู้สึกว่าฉันเข้มแข็งฉันดีอยู่แล้วฉันอะไรอยู่แล้ว
อืม อืม ไม่มีอะไรทำฉันได้
ไม่สนใจเพราะฉะนั้นอะไรบางสิ่งบางอย่างคือเราไม่ต้องสนเราไม่ต้องโฟกัสเลยสิ่งที่มันเป็นพลังงานลบๆหรืออะไรที่มันเป็นยาพิษหรืออะไรที่รู้สึกว่าเฮ้ยมองไปแล้วนะมันขมตามาก
ค่ะ อืม
เป็นยังไงเนี่ยขมตา <laughs> คือจังหวะมอง
ไม่สบายตาไม่สบายใจ
อะไรแบบนี้ไง ไม่ต้องไปมองไม่ต้องไปโฟกัสไม่ต้องไปสนใจมาในจุดที่เราคิดว่าเฮ้ยมองเงินนะมองความงามมองอะไรที่รู้สึกว่ามันสดใสวาบวาบดีกว่าเพราะฉะนั้นตอนนี้คืออยากให้รู้สึกแบบนั้นไพ่ก็เตือนว่าเนี่ยการงานคุณไม่มีปัญหานะใครที่คิดจะเปลี่ยนงานใครที่จะโยกจะทำอะไรใหม่ๆจะคิดจะทำเพิ่มก็คิดทำได้เลยมั่นใจในตัวเองหน่อยว่าคุณนะทำได้
อืม ค่ะ ค่ะ
มาดูการเงินเลยค่ะว่าเป็นยังไง
การเงินเป็นอย่างไรขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะคะขอบคุณค่ะ
การเงินคุณเป็น The Empress ค่ะ
เออเออ
กินหรูอยู่สบายมากเราบอกเลยแล้วจังหวะนี้นะมีการแบบเขาเรียกว่าอาจจะมีในเรื่องของการเงินการทองที่คุณจะต้องมีการใช้จ่ายด้วยมาเป็น7ไม้เท้าค่ะนี่เราถึงบอกว่าการเงินการทองที่ต้องใช้จ่ายแต่คุณสังเกตไหมว่า7ไม้เท้าเนี่ยบ่งบอกเลยว่าเอ๊ะเหมือนคุณนะมีความคิดว่าฉันอยากจะซื้ออะไรเพื่อตัวเองเหมือนตั้งเป้าอะว่าปีนี้ปีที่แล้วฉันได้รถมาแล้วนะปีนี้ฉันอยากได้ทรัพย์สินอยากได้นู่นได้นี่ได้นั่นคือเหมือนกับว่ามีเป้าแล้วเพราะฉะนั้นมีเป้าแล้ว
ไพ่โปรดของริต้า โอเคค่ะ อ่า
Empress เลยบอกว่าเนี่ยจังหวะเราต้องคำนวณแล้วว่าเฮ้ย
ค่ะ
เราอะโอเคไหมเราอย่างงู้นอย่างนี้ไหมเราต้องตั้งเป้าเลยว่าอีก2เดือนเราทำเครดิตก่อนดีไหม
อืม
แล้วเราก็ค่อยไปขอเครดิตจะไปซื้อคอนโดไว้ให้เช่าหรือจะไปทำอะไรเพื่อให้เงินอะมันต่อยอดของเงินคือเหมือนกับว่าคุณอะวางแผนไว้แล้วแล้วชีวิตเหมือนสวยหรูมากตอนนี้คือจังหวะตอนนี้เหมือนจะได้มีในเรื่องของทรัพย์สินเข้ามามีบทบาทแล้วก็มีรายจ่ายเข้ามาต่อยอดในเรื่องของการลงทุนเพิ่ม
ค่ะ คือเตรียมการไว้แล้วว่าจะต้องอยากได้อะไรและจะต้องทำอย่างไร
แต่ดูเหมือนว่าไอ้ที่จ่ายเสียหายเนี่ยไม่ค่อยมีเลยหลังจากนี้ไปเพราะฉะนั้นดูเหมือนการเงินจะสดใสสีสันสวยงามมากเลยมาดูความรักเลยค่ะว่าเป็นยังไง
อืม ความรักเป็นอย่างไรขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะคะขอบคุณค่ะ
ความรักตอนนี้เป็น9ดาบค่ะ
โอเคค่ะ
ตอนนี้นะคนโสดนี่ไม่ค่อยสนใจเลยอ่ะมีความรู้สึกแบบ9ดาบคือแบบว่าไม่แล้วคือไม่คิดอะไรแล้วคือรู้สึกว่ามันแบบมันแน่นิ่งมาก
ค่ะ อยากสร้างความมั่นคงให้ชีวิตมากกว่า
แล้วก็มาเป็นเด็กถือเหรียญด้วยตอนนี้คือรู้สึกเล่นๆและชิลๆคือคนโสดนะมีความรู้สึกเลยว่าไม่ได้คิดอะไรแล้วไม่สนใจแล้วด้วยคือคิดมากก็รู้สึกว่าอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นคือเหมือนกับว่าปีที่แล้วอะรู้สึกว่ามีคนเข้ามาแต่เราก็รู้สึกว่าพอไปสนใจมากมันเลยกลายเป็นโฟกัสเอาเวลาที่เหลือเนี่ยไปทำอย่างอื่นดีกว่าไม่โฟกัสเรื่องนี้แล้วมันรู้สึกว่ามันเสียเวลาแล้ว
ค่ะ อืม
เราไปสร้างเงินสร้างความมั่นคงสร้างรายได้มันรู้สึกว่าชีวิตจะดีขึ้นมากกว่านี้ สำหรับคนมีคู่แล้วเนี่ยบอกเลยว่าตอนนี้คือไม่ได้มีอะไรเลยในเรื่องความรักแต่คุณอาจจะมีความกังวลเช่น บางคนกังวลว่าเอ๊ะตอนนี้เราจะไปต่อแล้วเราจะยังไงอะไรดีเนาะมีความคิดมากขึ้นในเรื่องของอนาคตรู้สึกว่าอยากสร้างครอบครัวอยากสร้างพื้นฐานบางคนอยากมีลูกก็อยากนู่นนี่นั่นคือสร้างกรอบให้ชีวิตมากขึ้นนั่นเองเนาะ
ค่ะ
มาดูบทสรุปเลยค่ะว่าเป็นยังไง
บทสรุปเป็นอย่างไรขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะคะขอบคุณค่ะ
บทสรุปคุณเป็นราชินีเหรียญค่ะ
เออเออ
บอกเลยว่าคือมีเงินตั้งแต่ต้นยันจบจริงๆคือเรื่องเงินไม่ได้มีปัญหาเลยช่วงนี้แต่จะมีปัญหาในเรื่องของอะไรในเรื่องของแบบเหมือนสังคมนิดๆหน่อยๆนะไม่ต้องไปสนใจก็จบเลยมากับเดทด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เดทคือจุดเริ่มต้นคือการจบเพื่อเริ่มต้นสิ่งใหม่คือการจบเพื่อเกิดเพื่อทำอะไรใหม่ๆเข้ามาในชีวิตบางคนเนี่ยนะตอนนี้ฉันทำงานประจำอยู่ฉันก็อยากมีรายได้เพิ่มฉันจะสร้างยังไงให้ตัวเองไปนู่นนี่นั่นแล้วมีรายได้ต่อเดือนเข้ามาเท่านั้นเท่านู้นเท่านี้อะไรอย่างเงี้ยเหมือนกับว่าอยากเอาเงินอะไปหาเงินมาอีกทีนึงแต่ไม่อยากโดนหลอก
อ่า
ไม่อยากนู่นนี่นั่นจะต้องหาข้อมูลจะต้องอะไรยังไงดีหรือบางคนมีเงินแต่ไม่อยากให้คนอื่นยืมคืออยากจะเอาไปซื้อกองทุนอยากจะนู่นนี่นั่นคือคิดอะตอนนี้คุณเนี่ยจะคิดเกี่ยวกับเรื่องตัวเลขแล้วก็การเงินการทองแล้วก็ทรัพย์สินมากๆเลย
ริต้าเสริมให้แบบนี้ค่ะณช่วงระยะเวลาที่เราอัดคลิปกันอยู่เนี่ยประมาณวันที่
นะ
13 มีนาคมเนี่ยริต้าที่ริต้าเคยบอกไปว่าช่วงระยะเวลาของเดือนมีนาคมเมษายนพฤษภาคมสำคัญมากในการที่จะสร้างความมั่นคงในชีวิต
3 ค่ะ
ใครอยากจะให้ชีวิตเป็นแบบไหนต้องการเริ่มแบบไหน3เดือนนี้สำคัญมากโดยเฉพาะเดือนมีนาคมจะเป็นเดือนที่เหมือนกับว่าเหมือนขึ้นรถไฟเหาะเลยค่ะขึ้นขึ้นลงลงตั้งแต่ต้นเดือนคุณลองสังเกตว่าคุณจะยังรู้สึกแกว่งแกว่งอยู่แต่ริต้าจะบอกคุณแบบนี้ค่ะหลังจากวันที่ 23 มีนาคมนี้เป็นต้นไปเนี่ย จะเป็นช่วงที่คุณเริ่มจะรู้แล้วว่าคุณจะไปในทางไหนแล้วคุณจะมั่นใจแล้วคุณจะกระจ่างชัดมากขึ้นเกี่ยวกับอนาคตของคุณที่ริต้าเคยพูดเรื่องมูนะคะมูขั้นสุดสู่จุดที่สำเร็จหรือว่ามูยัน DNA เนี่ย
อือหือ
การมูทั้งทีต้องถูกที่ถูกเวลาถูกวิธีการเนี่ยจะเกิดขึ้นวันที่ 23 ถึง 26 มีนาคมค่ะทำไมถึงจะต้องเป็นวันนี้เพราะว่าในวันนี้เนี่ยดาวที่มีอิทธิพลในระบบสุริยะจักรวาลในระบบ Galaxy Universe ของเราเนี่ยเขาเรียกว่า Big Five เนี่ย5ดาวเนี่ย5ดวงเนี่ยโคจรมาอยู่ในตำแหน่งที่มีผลกับชีวิตของเราในการที่จะมีการเปลี่ยนแปลงชีวิตเกี่ยวกับความมั่นคงของชีวิตริต้าสรุปให้แบบนี้ค่ะคอนเซปต์ของช่วงที่จะเกิดขึ้นในการมูครั้งนี้คือสิ่งที่เราฝันจะกลายเป็นจริงจะเป็นความมั่งคั่งเป็นความสุขความมั่งคั่งยิ่งคุณมีความสุขมากเท่าไหร่คุณจะยิ่งได้ความมั่งคั่งมากขึ้นเท่านั้นโดยการเกิดขึ้นครั้งนี้จะเป็นการที่คุณสร้างอนาคตสร้างโอกาสใหม่ด้วยตัวคุณเองค่ะอันนี้คือคอนเซปต์ของ3เดือนนี้คอนเซปต์ของสิ่งที่เป็นความเชื่อความศรัทธาของ3เดือนนี้แล้วคุณจะเห็นผลชัดเลยหลังจากวันที่17 พฤษภาคมเป็นต้นไปจะมีการเปลี่ยนแปลงแล้วการเปลี่ยนแปลงนี้จะยาวไปจนถึงวันที่ 21 มิถุนายนหลังจากนั้นคุณจะต้องมีการทำเรื่องใหม่ๆเรื่องที่คุณคิดเนี่ยจะมีการดำเนินการมีการทำสิ่งนั้น working on it แล้วคุณจะเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นใหม่เนี่ยสิ่งที่คุณทำตอนเนี้ยปีเนี้ย
อืม อืม
คุณจะเห็นเดือนมกราคมปีหน้าค่ะ
อืม
คนที่ไปช่วงนี้ด้วยกันเนี่ยรับรองได้เลยว่าคุณกลับมาคุณปังแน่นอนเพราะว่าการไปครั้งนี้คือไปแบบว่าเราดูพิกัดโหราศาสตร์ด้วยว่าจะต้องไปที่ไหนเวลาไหนเราจะต้องทำยังไงสำหรับคนที่อยากไปด้วยตอนนี้ 1,600 กว่าคนนะจนถึงวันนี้เนี่ยเต็มหมดแล้ว
เต็มหมดแล้ว
แล้วพูดทำไม
เออ
จะบอกว่าคือมีคนถามเยอะมากคนที่อยู่ต่างประเทศทั้งถามที่อาจารย์พิมพ์เองและถามที่ริต้าเองว่าแล้วพี่อยู่ต่างประเทศแล้วคนที่ไปไม่ได้ล่ะเพราะว่าไปต่างประเทศครั้งนี้
อืมใช่ หยุดงาน4 วันลาไม่ได
มันตั้ง 4 วันมัน้ไปไม่ได้จะต้องทำยังไงริต้าก็เลยเกิดโครงการนี้ขึ้นมาค่ะชื่อว่าริต้าอาสามูค่ะริต้าอาสามูคืออะไรก็คือว่าเราจะไปมูทุกที่ตามที่ริต้าไปนี่เลยมูแบบ
อ๋อ
DNA ในแบบของคุณโดยที่จะมีแผ่นดวงของคุณในแบบ
อืม
แผนภูมิชะตาเกิดประจำตัวของคุณซึ่งคนเรามีใบนี้ใบเดียวเท่านั้นเอาไปมูด้วยเอาไปรับพลังงานด้วยแล้วก็จะมีหัวใจมั่งคั่งค่ะซึ่งมีสีชมพูแล้วก็สีเขียวเป็นมาลาไคต์ของอาจารย์พิมพ์เนี่ยเอาไปรับพลังงานแล้วหลังจากนั้นก็จะเอาอันเนี้ยกลับมาแล้วก็ส่งไปให้คุณ
อืม เสมือนเป็นตัวแทนเราเลยอืม
เป็นตัวแทนของคุณเลยเพราะเขาเป็น heart จักระเป็น
ก็เราไปรับพลังงานดีๆมาแล้วใช่ไหมอืม
ใช่เอาหัวใจของคุณมั่งคั่งของคุณไปรับพลังงานดีๆที่เราไปกันเลยแล้วที่จะแถมให้คือคนที่เข้าโครงการนี้ด้วยคนที่ไปนี้ด้วยก็จะได้รู้ว่าอีก
อืม
2-3 ปีข้างหน้าภาพหลักโดยรวมลัคนาราศีของคุณตัวคุณ
อืม
จะเป็นอย่างไรริต้าจะแถมเรื่องภาพหลักโดยรวมของให้คุณด้วย
อืมก็จะรู้อนาคตกันยาวๆต่อไปอีกนิดนึง
แถมให้
เออคือจะบอกอย่างนี้ว่าปีเนี้ยนะปีเนี้ยเป็นปีที่หลายหลายลัคนาอาจจะทุกลัคนาเลยแหละเป็นปีที่ริเริ่มที่จะเปลี่ยนที่จะปรับปรุงที่จะแก้ไขในจุดที่เราบกพร่องไปแล้วในจุดที่เราเสียไปแล้ว
ใน Big Five ลิต้าแอบกระซิบให้นิดนึงว่ามันจะมีดาวอยู่ดวงหนึ่งค่ะในแบบโอ้โหราศาสตร์ร่วมสมัยหรือศาสตร์อ่านดวงดาวร่วมสมัยมีดาวพลูโตดาวพลูโตเวลาที่เขาเปลี่ยนย้ายราศีใช้เวลา248
อืม อืม อืม
ปีค่ะสิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณเมื่อ
อ่า
20 ปีที่แล้วของใครเป็นเรื่องไหนอย่างเช่นเรื่องความรักหรือว่าเกี่ยวกับเรื่องธุรกิจเรื่องเงินให้คุณลองย้อนกลับไปคิดดูค่ะสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อ
อืม
20 ปีที่แล้วมันจะเป็นหัวข้อเดียวกันค่ะที่จะกลับมาอีกรอบนึง
อื
อันนี้คือมันมีการย้ายราศีของดาวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยช่วงนี้มันก็เลยเป็นการเหมือนกับว่าสร้างตัวเองใหม่จบเพื่อเริ่มต้นใหม่เหมือนกับว่าเกิดใหม่ทำใหม่เรื่องใหม่ของตัวเรา
ม อืม มันก็เหมือนเป็นการให้โอกาสตัวเองอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าครั้งนี้เราต้องพร้อมจริงๆ
ใช่
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราบอกเลยว่าจริงๆแล้วเมย์เนี่ยนะเขามีความมั่นใจขึ้นมาแหละแต่ยังไม่ร้อยไงเพราะฉะนั้นตัวเขาเองเหมือนกับว่าต้องเสริมสร้างความมั่นใจเขาเรียกว่าเป็นการเสริมเพื่อให้ตัวเองแข็งแรง
สังเกตไหมคนอยากไปมูคนอยากไปไหว้โน้นไหว้นี่ไหว้นั้นแต่จริงๆแล้วถ้าเราได้รู้ว่าควรจะต้องไปวันไหนเวลาไหนแล้วจะต้องทำยังไงมันไม่ดีกว่าเหรอ
ใช่
เราจะไปรองรับฝนในวันที่ฝนไม่ตกทำไมหรือเรารู้ว่าฝนตกวันนี้แต่เราเอาช้อนไปรับเราเอากระมังไปรับไม่ดีกว่าเหรอ
บางคนไปแต่ไม่รู้วิธีการก็ไม่ถูกต้องเหมือนกันเนาะ
ใช่ ถ้าเกิดใครสนใจอยากจะเข้าโครงการริต้าอาสามูสนใจก็ @rita by DNA นะคะ
ค่ะ
จะได้เผื่อมีโอกาสดีๆไปด้วยกันค่ะแล้วก็คนที่ยังไม่ได้กด
ค่ะ
subscribe ยังไม่ได้กดกระดิ่งก็กดเลยนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ